ซึ่งวันนี้เนี่ยที่เรามาทำในช่วง Pro Shop เนี่ยนะครับมันจะมีลูกกอล์ฟใหม่นะครับวันนี้ผมก็มีทางของ Mizuno นะครับ ตัวนี้เป็น RB Max นะครับแล้วก็ผมมีของ Srixon ซึ่งวันนี้เนี่ยบังเอิญว่าผมมีเป็นลูกที่ซื้อเป็นถุงมานะครับที่เป็น Srixon ก็คือ Soft Feel นะครับวันนี้เราจะมาลองดูกันว่าในลายที่เราต้องชิปลงนะครับชิปไปแล้วให้ลูกไหลซึมลงไปที่กรีนเนี่ยให้ไปที่หลุมเนี่ย เราใช้ลูกใหม่กับลูกถุงเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมนะครับวันนี้เราจะมาทดสอบให้ดูเพราะว่าจะบอกว่าในการเล่นของลายนี้ถ้าเราชิปธรรมดานี่นะครับ ทำหนักไม่ดีจริงๆเนี่ยเกาะยากมากเพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้อย่างวิธีที่ผมทำก็คือผมจะใช้ในเรื่องของ bounce ช่วยนะครับในการที่ทำให้มีการดึง spin นิดนึงนะครับคือพอเรามีการดึง spin นะครับมีการเปิด bounce ตีเฉือนเนี่ยเหมือนเราตีลูกปิงปองแล้วเหมือนเราตีตัดนั่นเองจะทำให้ลูกมี spin ซึ่งเมื่อเราชิปลงไปเนี่ยถ้าเกิดมี spin เนี่ยมันจะทำให้เราดึง speed ตรงนี้ไว้ได้นิดนึงตรงทางกำลังไหลลงนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราลองดูซิว่าลูก เรียกได้ว่าลูกเก่านะครับลูกถุงเนี่ยนะครับกับลูกใหม่เลยเนี่ยแกะกล่องเนี่ย มันจะให้ผลที่แตกต่างกันไหมนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันดูครับ ขอแทรกตรงกลางนะครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะลองชิปกันแบบธรรมดาดูก่อนนะครับว่าถ้าเราชิปแบบธรรมดาโดยที่ยังไม่มีเทคนิคในการใช้เปิดหน้าเหล็กช่วยเนี่ยลูกจะไปยังไงเดี๋ยวเรามาลองดูจากลูกของ Srixon ที่เป็นลูกถุงก่อนนะครับ โอ้โห ไปไกลเลยนะครับลูกนี้ว่าตกดีแล้วนะฮะตกสั้นแล้วนะ ลองดูใหม่สิสองลูก โอ้โห ไปเมื่อกี้เป็นลูกถุงนะครับเลยไปประมาณคันธงหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับจากลูกของ Mizuno นะครับเป็นลูกแกะกล่องนะครับ ชิปแบบเดียวกัน โอ้โหนะฮะ เนินคือดันไปแรงมากนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับเรียกได้ว่าเลยไปประมาณคันธงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองใช้อีกเทคนิคหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของการเปิดหน้าเหล็กแล้วใช้เบลช่วยนั่นเองนะครับผมเชื่อว่านะครับที่เราจะพูดกันวันนี้คือในเรื่องการใช้ลูกแล้วมาใช้สปินนี่แหละเพื่อจะมาวิเคราะห์ว่าลูกถุงนะครับของ Srixon กับลูกของ Mizuno เป็นลูกใหม่เนี่ย ลูกไหนจะทำได้ดีกว่ากันครับ เรามาเริ่มที่ลูกถุงกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะชิปลงไปนะครับที่ตรงบนเนินนี้นะครับแล้วให้ไหลซึมลงไปนะครับเราดูซิว่าเมื่อผมเปิดหน้าเหล็กแบบนี้นะครับตีเป็น out to in นะครับเฉือนแบบนี้ดูซิว่าจะทำให้เกิดสปินมากน้อยแค่ไหนและช่วยให้การ control เกมนะครับให้เข้าหลุมเนี่ยง่ายมากกว่ากันไหมนะครับเรามาลองดูจากลูกถุงก่อนของ Srixon ครับ ลูกนี้ก็ทำได้ดีนะครับ ดูนะฮะนี่ขนาดมี spin แล้วถือว่าใช้ได้นะฮะลูกนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับมีเหมือนลูกมีความ spin เล็กๆนิดหนึ่งนะครับช่วยทำให้ลูกแบบมีความเลี้ยวโค้งเข้าไปนะครับอันนี้ยังขนาดมี spin แล้วนะครับยังเลยหลุมไปได้นะครับ บอกเลยว่าลายนี้ไม่ง่ายเลยนะครับ ลูกนี้ผมตกสั้นนิดนึงนะครับหลังลูกนิดนึง แต่ว่าพอหลังลูกนึงกลายเป็นโอ้โหนี่ขนาด เนี่ยลูกนี้ก็ไปไกลนะฮะแต่ว่าก็จะเลยไปนิดนึงอ่ะ จะบอกว่า feel ที่ได้ก็คือ soft feel จริงๆลูกของ Srixon เมื่อกี้ก็ถือว่าทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับไปอยู่ในลายที่เลยหลุมไปประมาณสักพัตเตอร์หนึ่งก็ถือว่ามีโอกาสยังเก็บพาร์จากตรงนี้ได้นะครับนี้เรามาลองดูลูกใหม่นะครับของ Mizuno ว่าเป็น RB Max นะครับเราลองดูว่า มันจะแตกต่างกันไหมนะครับ ดูนะเอ้า โอ้โหเกือบลงนะครับ คือระยะใกล้ๆกันนะครับ อยู่ที่การสอดด้วยนะเดี๋ยวผมจะลองหาสอดลูกเมื่อกี้ลูกก่อนนี้สอดดีกว่าลองดูใหม่ โอ้โหเห็นไหมฮะลายค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าสังเกตจากเห็นเลยว่า หลุมนี้นี่คือแบบต้องเผื่อ น้ำหนักดีๆแล้วใช้ spin ช่วยดึงนิดนึงนะครับ ลูกนี้จน spin ดีก่อนหน่อยละลองดูสิลูกเท่ากันไหม โอเคนะครับเราก็พอจะเห็นภาพนะครับจากการที่เล่นไปนะครับพอที่สังเกตลูกที่โดนดีกับโดนดีเนี่ยผมจะมีลูกที่อย่าง2ลูกเนี่ยที่โดนดีทั้งคู่นะครับเรียกได้ว่า ถ้ามี spin ช่วยจะทำให้ลูกใกล้กว่าลูกอื่นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าด้วยความที่เนินตรงนี้เนี่ยเป็นเนินที่มีความดันนะครับเมื่อลงไปเนี่ยถ้าไม่มี spin ช่วยดึงเลยเนี่ยมันจะวิ่งไปไกลกว่านี้นะครับเพราะเมื่อวานเนี่ยผมลองมาชิปหลุมนี้ดูโอ้โหยากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องใช้การเปิดหน้าเหล็กช่วยถ้าเกิดเราไม่ใช้เปิดหน้าเหล็กช่วยจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับยังไง เราอยากให้ไปลองทดสอบกันดูนะครับว่าถ้าเราตีโดยการใช้เปิดหน้าเหล็กใช้เบลช่วยนะครับ จะช่วยทำให้มีการ spin ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ลูกระหว่าง Mizuno กับ Srixon นะครับในลูกใหม่กับลูกที่เป็นลูก แกะในลูกถุงเนี่ยนะครับถามว่าทำได้เป็นยังไงบ้างถือว่าไม่ต่างกันมากนะครับเพราะว่า Srixon ที่ได้มานะครับเป็นลูกถุงเนี่ยเป็นลูกก็ค่อนข้างใหม่เหมือนกันนะครับแต่มีผลเหมือนกันเพราะว่าบังเอิญว่าการเลือกลูกผมแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับถ้าอย่างนั้นอย่างวันนี้ Srixon ที่เป็นลูกถุงเนี่ย feel ที่ได้มันคือเป็นรุ่น soft feel เพราะฉะนั้นในการตีเนี่ยครับ soft feel มันเลยทำให้เมื่อกี้ผมรู้สึกเลยว่า spin ของ soft feel มันช่วยทำให้ลูกเนี่ย เช็คได้ดีขึ้นนะครับของ Mizuno RB Max เนี่ยจะเป็นลูกที่เน้นเหมือนตีไกลนิดนึงนะครับจะต้องเป็นลูกที่แบบ compression เยอะๆเพราะฉะนั้นการ spin จะสู้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าพอทำออกมาด้วยความที่ลูกใหม่กับลูกเก่ามันเลยทำให้ได้ออกมาใกล้เคียงกันนั่นเองนะครับยังไงก็ จะเลือกซื้อลูกที่เอามาใช้เล่นนะครับในสนามที่เป็นภูเขาแล้วต้องการช่วยในเรื่อง spin เลือกลูก soft feel ครับแล้วก็ในเรื่องของลูกที่ตีไกลก็อาจจะเป็นลูกตัว long drive ตัวอะไรไปนะครับเราไปลองดูอีกทีเพราะฉะนั้นแต่วันนี้เราเน้นในเรื่องของการทำ spin ในเรื่องช่วงที่เป็น ที่มี slope ทางลงแรงๆอย่างนี้นะครับใช้ลูก soft feel ช่วยได้เยอะครับยังไงก็ไปลองหาซื้อกันแล้วก็นำมาเล่นสนามเขาแบบนี้ครับเชื่อว่าทำให้ท่านลดสกอร์ได้ดีครับ